วันนี้ระหว่างที่แทนกับคุณแม่เดินทางกลับบ้านนะครับผมก็ได้แวะต่อรถที่ตลาดพลูครับ อยู่ดีๆเนี่ยด้วยความที่แทนมองไม่ค่อยเห็นหรือเปล่าก็เลยได้กลิ่นป๊อปคอร์นหอมมากๆ แล้วก็สมหวังจริงๆครับสะกิดแม่ว่าให้แม่ช่วยหาร้านป๊อปคอร์นซะหน่อย แล้วก็เจอจริงๆ ก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องแทนเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องแทนเดย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปมัมมัมป๊อปคอร์นกันเลย
อืมได้กลิ่นข้าวโพด
ขายกันเยอะ ฝั่งนี้เปิดแล้วจะใช้ไฟ
แม่นี้มันแบงค์อะไรนะ
ไงเขาขาย
อันนี้แบงค์อะไรนะ
กสิกร
กสิกรเหรอ
นี่ไงป๊อปคอร์นข้าวโพดอร่อยเต็มคำ
เดี๋ยวไม่ว่าได้กลิ่นป๊อปคอร์น
เฮ้ยเขาเขามีอย่างเค็มด้วยนะเอาไหมเราเคยไปกินไหม
อืม
มันมีอย่างเค็มด้วยเหรอคะ
มีหวานกับเค็มสองอย่างครับ
เอา
ถุงเท่าไหร่
ส่งเท่าไหร่
ถุงละสามสิบครับ
ถึงละสามสิบเอาปนกันได้ไหมหรือว่าไม่ได้อ่าปนกันเอาปนกันสองอย่าง
ได้ครับ อันนี้เค็มนะครับ ใส่หวานไปครึ่งหนึ่ง
มีใครทำหรือเปล่าไม่รู้
เราปกติก็ผสมเนี่ยครับเพราะว่านี่ก็เทผสมเลย
เออเออ โอเคลองดูลองดู
กลิ่นก็จะออกเค็มก็จะออกเค็มๆมันๆหวานก็หวานมันเลย จ้า
คือป้ายร้าน
บางอะไรเนี่ย บางเรียว ป๊อปคอร์น
จ้าหวาน
เขาขายตรงนี้ประจำหรือเปล่า
หวาน จ้ะ จ้า
ขายตรงนี้ประจำเลย
ขายอยู่ที่นี่ที่เดียวครับ
ตอนเย็นเหรอ
ครับบ่ายสองครึ่งถึงประมาณทุ่มครึ่งครับ
ทำไมเรามาไม่เคยเจอ
ถึงกี่โมงนะ
บ่ายสอง
ถึง
ทุ่มครึ่งครับ
ถึงทุ่มครึ่ง
พอดีนะคะ
ทุกวัน
น้องเขาบางทีเขาไป
หยุดวันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์วันเดียวโอเคครับ
หยุดวันจันทร์
หอมมาก
อันนี้ไงเขา เขามีป้ายมีรถอย่างเท่อะ
จ้า ขอบคุณนะครับ
เขาให้ถือแบบนี้ถือไปอ่ะถ่ายรูปส่ง
นี่
อ่าได้แล้ว ติดป้ายไหมลูก
นะ
ติดป้ายไหม
ติดแล้วเวถ่ายไปแล้ว ครับ
นี่ ป๊อปคอร์นนะครับผม บังเรียว อุ้ยหล่น แม่เปิดให้หน่อย ชิม ชิมรอบสองพอเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วมันบันทึกไม่ได้ งงกับตัวเองว่าเพราะอะไร
หอมลืมลืมทำให้
นี่รสหวานนะครับ
หอมไหม
เคลือบคาราเมล
หอมไหม
หอมมาก อืม อืม
มีสองรสนะขอเขาสองรส
อืม จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่า
เขาก็
คนอื่นทำหรือเปล่า
<laughs> ไปขอให้เขาทำให้สองรส
อืมขอ
อันนี้เค็มเค็ม
มีรสเค็มนะครับ ลองชิมดู
อุ้ยหกหกหก อ่ะ
เค็มมากอร่อย อุ้ยแม่หล่น อืม
กินต่อไป
อร่อยอ่ะ
หวานมัน
ใช่ใช่หวานมัน
ตามที่เธอ
หวานมันดีหอมมาก
<laughs> หอม
ร้านพี่เขาขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาตลาดพลูนะครับผม
ยังเดินไม่ถึงร้าน
ใช่เอาเงินไม่ถึงร้านก็คือได้กลิ่นหอมมาก หอมแบบ เหมือนโรงหนังอะกลิ่นแนวแนวนั้นอะ แล้วก็ ขายทุกวันหยุดวันจันทร์ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองถึง
อืม
ทุ่ม เพราะเมื่อกี้ถามพี่เขาที่พี่เขาพูดเนาะในคลิปน่าจะได้ยินอยู่นะครับผม ก็ <laughs> เคี้ยวกัน
อร่อย
อร่อย ใครสนใจก็
พอแล้วลูกพอแล้วไปกิน
ตามรอยได้นะครับ
ไปกินข้าวลูกพอแล้ว
อร่อยจริงๆ ไม่ได้ค่าโฆษณา แต่รู้สึกว่าคุ้มค่าและอร่อย ก็เลย
แต่
ทำคลิปมาลงมาแชร์ในช่อง YouTube นะครับผม ก็ โอเค ก็ใครผ่านไปก็
ห่อใหญ่ด้วย
ลองได้ อืมแม่บอกว่าห่อใหญ่ถุงใหญ่ด้วย
ถุงใหญ่ ถุงใหญ่
คุ้มอ่ะ
ถุงใหญ่
สามสิบบาทเองนะครับผม
มีเบอร์ด้วยละ
ไปละ ขอไปกินต่อ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ